Manomoney พอดแคสต์สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา พูดถึงในซีรีส์ 7 Steps to Success ในหัวข้อ คำศัพท์ต้องรู้ทางการเงินครับ ถ้าทุกอย่าง ที่คุณทำอย่างที่เคยทำ คุณก็จะได้อย่างที่เคยได้ แอนโทนี โรบินส์ ครับจากหนังสือ วิธีใช้กฎแรงดึงดูด ครับ ก็จาก ในหนังสือหลายๆเล่มนะครับที่ บอกว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจากจุดที่เรายืนไปสู่ จุดที่เราจะประสบความสำเร็จ สิ่งแรกคือ เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือการเรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องการจะไปนะครับ ก็ในเรื่องของ การเงินนะครับซึ่ง การประสบความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วก็จะมี หลายอย่างนะครับทางหน้าที่การงานหรือว่า ในเรื่องของการเงินนะครับที่ บางคนก็อยากจะเป็นเศรษฐีบางคนก็อยากรวยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือ คำศัพท์นะครับที่เราจะเอาไว้ใช้ในการ พูดถึงนะครับหรือว่า เรียกว่าคำพูดที่เราจะเอาไปใช้ไม่ว่าจะกับ นายธนาคารกับเพื่อนหรือกับคนในครอบครัวนะครับผมมันก็จะมีวิธีการในการใช้คำศัพท์เนี่ย หลายๆคำที่จะเหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างนะครับก็ค่อยๆ รู้ค่อยๆทบทวนกันไปนะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ทางการเงิน นะครับแล้วก็ เพื่อที่ว่าใน สเต็ปถัดๆไปในการที่เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะได้เข้าใจเนาะเราก็จะง่ายขึ้นที่จะมาพูดถึง ในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการที่เราจะพัฒนา ศักยภาพของเราไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคำศัพท์แรกที่วันนี้เราจะมา พูดถึงศัพท์ทางการเงินนะครับผมคำแรกก็คือคำว่า asset นะครับหรือทรัพย์สินนะครับ ก็คือหลายๆคำศัพท์เนี่ย โดยที่มาจากคำศัพท์ที่ผมจะนำมาพูดถึงวันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่มาจากหนังสือ พ่อรวยสอนลูกนะครับจากคุณ โรเบิร์ตคิโยซากิ นะครับก็อย่างคำแรกก็คือคำว่าทรัพย์สิน นะครับก็คำจำกัดความดั้งเดิมของคำว่าทรัพย์สินเนี่ยก็คือสิ่งใดก็ตามที่คุณเป็นเจ้าของ และมีค่าพอที่จะเปลี่ยนเป็นเงินได้ถ้าคุณต้องการ เนี่ย คือความหมายของคำว่าทรัพย์สินนะครับ ลองมองไปรอบๆที่ห้องคุณเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีอะไรที่น่าจะมีมูลค่าเนาะมีราคาอยู่บ้าง อาจจะมีมากกว่าที่คุณคิดก็ได้นะก็อย่างเช่นคอมพิวเตอร์นะครับโทรศัพท์โทรทัศน์ รองเท้าฟุตบอล หรืออาจจะเป็น ตุ๊กตาที่เก็บสะสมมานะครับผมหนังสือ การ์ตูนวิดีโอเกมนะครับผม ก็คือคำจำกัดความดั้งเดิมเนี่ยก็คือ ทรัพย์สินคือสิ่งใดก็ตามที่คุณเป็นเจ้าของ และมีค่าพอที่จะเปลี่ยนไปเป็นเงินได้นะครับแต่ว่าถ้าจากในหนังสือ พ่อรวยสอนลูกเนี่ย ทรัพย์สินเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรก็ตามที่นำเงินมาเข้ากระเป๋าสตางค์ของเรา ควรก่อให้เกิดรายได้อย่างสม่ำเสมอเป็นหลัก นะครับผมก็คือทรัพย์สินคือสิ่งที่เปลี่ยนเป็นเงินสดเข้ามาสู่ กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับผมซึ่งถ้าจากคำจำกัดความเดิมเนี่ย สิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเราจะยังไม่นับเป็นทรัพย์สิน แต่ เราจะนับแต่ถ้าเกิดตามพ่อรวยสอนลูกเนี่ยเราจะนับเป็นหนี้สินนะครับผมคำศัพท์คำที่2ครับหนี้สินก็คืออะไรก็ตามที่นำเงินออกมาจากกระเป๋าสตางค์ของเรา สิ่งนี้เราจะเรียกเขาว่า หนี้สินนะครับผม ก็จริงๆแล้วข้าวของที่กล่าวถึงมาเนี่ยโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ก็ถ้าเกิดคิดกันแบบดั้งเดิมเนี่ยมันก็คือทรัพย์สินเนาะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันคือหนี้สินเพราะมัน ล้วงเงินออกจากกระเป๋าของคุณเพื่อที่จะได้มันมาไว้ในครอบครองนะครับผมและ ถ้าจะเปลี่ยนกลับไปเป็นเงินสดเนี่ย มันจะคืนกลับให้คุณน้อยกว่าตอนที่คุณจ่ายเงินซื้อ หนี้สินรวมถึงทุกสิ่งที่คุณเป็นหนี้ค้างชำระ ถ้าคุณยืมเงินจากเพื่อน หรือยืมจากน้องชายพี่สาวหนี้ก้อนนั้นก็คือหนี้สิน ถ้าพ่อแม่ของคุณไปกู้เงินมาซื้อบ้าน แล้วต้องผ่อนชำระ นั่นก็เป็นหนี้สิน หากคุณใช้บัตรเครดิตรูดซื้อของหรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้มัน เกิดที่มันเป็นค่าใช้จ่ายขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็น หนี้สินเช่นกันนะครับหรือ รวมถึง ภาษีที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายเนาะตอนปลายปี สิ่งนี้ ก็เรียกว่าเป็นหนี้สินด้วยนะครับถ้าอ้างอิงจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ ต่อมาคำที่2นะครับผมก็คือคำว่ารายได้ คำว่ารายได้ รายได้จากหนังสือ พ่อรวยสอนลูกเนี่ยเขาก็จะแบ่งรายได้ออกเป็น3ประเภทนะครับผมรายได้ประเภทที่1เนี่ยก็คือ รายได้ที่เรียกว่า earn income นะครับผมหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ารายได้ที่จะต้อง มาจากการทำงานนะครับก็คือเป็น เงินที่ได้จากการทำงานรายได้จากที่ค่าตอบแทนอาจจะเป็นเงินเดือนเงินที่มาจากค่าจ้างรายวัน รายสัปดาห์รายชั่วโมงนะครับ อย่างที่2รายได้จาก หลักทรัพย์หรือการลงทุนนะครับเรียกอย่างหนึ่งว่า portfolio income ก็คือถ้าคุณมีเงินลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆประเภทที่มันเป็นตราสารนะครับตราสารทุน ตราสารหนี้พันธบัตรกองทุนร่วมก็แสดงว่าคุณมีรายได้ประเภทนี้ รายได้จากหลักทรัพย์การลงทุน ทำงานด้วยหลักการเดียวกับรายได้ที่ไม่ต้องออกแรง เงินของคุณกำลังทำงานให้คุณแล้วก็แม้ในยามที่คุณนอนหลับมันก็จะทำงานให้กับคุณ รายได้ประเภทนี้เราจะเรียกว่า portfolio income หรือว่ารายได้จากการลงทุน รายได้ที่3ก็คือรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า passive income เป็น รายได้ที่ได้มาโดยไม่ต้องออกแรงทำงานใดๆ นะครับผมก็ จากวิธีการของพ่อรวยสอนลูกเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าจะเป็นวิธีการ เช่นซื้อห้องเช่านะครับผมแล้วก็ปล่อยเช่า ให้คนเช่าพักอาศัยแล้วก็จ่ายเป็นค่าเช่ารายเดือน รายได้ประเภทนี้อาจจะมาจากค่าลิขสิทธิ์ จากอย่างเช่นรายได้ที่มาจากการเขียนหนังสือหรือเขียนเพลงทุกครั้งที่มี คนซื้อหนังสือไปหรือว่าเอาเพลงไปร้องเนี่ย คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะได้เงินเป็นค่าลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็อาจ จะไม่ได้แบบเยอะมากนะครับแต่เมื่อรวมๆแล้วมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนโตนะครับผม แล้วก็ คนที่ร่ำรวยเนี่ยมักจะเก่งในการสร้างรายได้ที่ไม่ต้อง ออกแรงเงินของเขากำลังทำงานให้กับเขาในขณะที่ เขากำลังอาจจะกำลังหลับอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นี่ก็คือรายได้ที่มาจาก รายได้ทั้งหมด3ประเภทนะที่มาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ แล้วก็ต่อมา ก็จะมีคำศัพท์อื่นๆอีกนะครับที่ เราก็ยังจำเป็นต้องรู้นะเมื่อกี้ก็จะมีทรัพย์สินหนี้สินเนาะแล้วก็มีรายได้นะครับผมหลังจากนั้นก็จะมี คำว่า รายจ่ายเนาะรายจ่ายก็จะมีหลายๆอย่างที่ เราจะต้องจ่าย นะครับผมในชีวิตประจำวันเราอะไม่ว่าจะเป็นค่า ท่องเที่ยวค่า เงินเรียกว่าอะไรนะค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะรวมอยู่ในส่วนของรายจ่ายทั้งหมด เนาะซึ่งเงินสดที่เข้ามาหรือเราเรียกว่ารายได้เนี่ยแล้วก็เงินสดที่ออกไปเนาะรวมถึงทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยทิศทางการไหลของกระแสเงินเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่า Cash Flow หรือเรียกว่ากระแสเงินสดนะครับ ต่อมา ก็จะมีการ คำศัพท์อื่นๆก็อย่างเช่นคำว่า R.O.I หรือ Return on Investment ดัชนีแสดงผลกำไรสุทธิ คิดเป็นร้อยละของการคืนทุนจากการลงทุน นะครับผมก็คิดเป็น เช่นคุณจ่ายเงินไป 10,000 บาท ยกตัวอย่างอย่างเช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเช่น เราไป ซื้อของเนี่ยซื้อคอนโดก็ได้1ห้องนะครับคุณจ่ายเงินไป 100,000 บาทนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นเป็นค่าดาวนะแล้วก็ สิ่งนี้ทำเงินให้กับคุณเป็นกระแสเงินสด เดือนละ 2,000 บาท โอเคไหมพอถามว่าแล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนก็คือเอา 2,000 คูณ 12 ก็จะได้ 24,000 นะครับแล้วก็เอามาหารด้วย 100,000 ก็คือเงินดาวของเรามันก็จะได้ 24% นะครับมันก็จะได้ร้อยละ 24 วิธีการก็จะคิดประมาณนี้นะครับ ต่อมา ผลตอบแทนอื่นๆนะครับผมผลตอบแทนอื่นๆก็จะมีถ้าเกิดเราลงทุนใน ตราสารหนี้นะครับผมตราสารหนี้เนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่เรียกกันว่าพวกแบบพันธบัตรรัฐบาลหรือจะเป็น หุ้นกู้นะครับผมถ้าเกิดทางรัฐบาลเนี่ยเราจะเรียกพันธบัตรรัฐบาลถ้ามาทางบริษัทเอกชนเราจะเรียกว่าหุ้นกู้เนาะโดยสิ่งที่เราจะได้ถ้าเกิดเราไปลงทุนกับ สินทรัพย์ประเภทนี้เราก็จะได้คืนกลับมาเราจะเรียกว่าดอกเบี้ยนะครับผม แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งซึ่งเราอาจจะได้ยินเวลาที่เราไปลงทุนในกองทุนร่วม กองทุนร่วมเนี่ยหรือ mutual fund ก็จะเป็นการรวมกันของอาจจะเป็นกลุ่มเช่นกลุ่มของหุ้น กลุ่มของพันธบัตรหรือหลักทรัพย์อื่นๆเนี่ยเอามารวมแล้วก็เอามาคละกันมันก็จะมีผู้จัดการกองทุนนะที่จะเป็นคนช่วยบริหารกองทุนรวมให้นะครับ ต่อมาดอกเบี้ยทบต้นเมื่อเราฝากเงินในกองทุนรวมใน ตราสารอื่นๆเนี่ยเวลาที่ เป็นตราสารที่เราเก็บระยะยาวเนี่ย เขาก็จะมีอัตราผลตอบแทนที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนะครับหรือว่าดอกเบี้ยที่ได้รับจากดอกเบี้ยก่อนหน้านอกเหนือไปจากเงินต้นเมื่อทบต้นปริมาณจึงเติบโตแบบ เลขชี้กำลังนะครับผมก็คือมันจะมี สูตรในการคำนวณนะซึ่งจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีดอกเบี้ย เข้ามาจ่ายให้กับเรานะครับ ต่อมา ตราสารทุนนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ลงทุนในหุ้นนะครับผมหุ้นก็จะมีหุ้นหลายแบบหลายประเภทมากเลยนะครับหุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยผลตอบแทนจากหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่2แบบเนาะก็จะเป็นเงินปันผล เงินปันผล ก็จะคล้ายๆกับตัวอัตราดอกเบี้ยเนาะแต่ว่าพอมาลงทุนในตราสารทุนเนี่ยเราจะเปลี่ยนชื่อเนาะจากดอกเบี้ยเราจะเปลี่ยนเป็นเงินปันผลแทนนะครับก็คือเงินส่วนแบ่งกำไรจากการดำเนินงานของบริษัทในระหว่างปีที่นำมาจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นนะครับผมแล้วก็ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนต่างราคานะครับหรือ capital gain นะส่วนต่างของราคาผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมากับราคาที่เราขายไปนะครับผมก็เราต้องแยกให้ออกนะว่าอันนี้เป็นดอกเบี้ยเป็นเงินปันผลหรือเป็นส่วนต่างราคาพูดง่ายๆเลยส่วนต่างราคาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการซื้อของถูกขายของแพงเนาะ ซื้อราคานี้ไปขายราคานี้หรือจะเป็นการลงทุนอย่างเช่นขายของออนไลน์อย่างเงี้ยครับก็คือการซื้อของถูกมาขายของที่ราคาสูงขึ้นแล้วก็สิ่งที่เป็นกำไรของเราก็คือมาจาก capital gain หรือว่าส่วนต่างราคา อีกอย่างหนึ่งก็คือ business นะครับหรือว่าธุรกิจนะก็คือการงานที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้าหรือบริการโดยที่สิ่งที่เราต้องการก็คือกำไร เนาะจากการที่เราลงทุนใน ธุรกิจนะครับผมคำศัพท์ประมาณนี้ครับก็จะเป็นคำศัพท์เบื้องต้นเนาะอาจจะมีคำว่าการจดจำนองเนาะถ้าเกิดคุณไม่รู้จักนะเวลาที่เราไปซื้อบ้านมันก็จะมีค่าจดจำนองเนาะก็คือ เงินที่เป็น กู้เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ ตัวนี้มันก็จะมีค่าจดจำนองอยู่นะครับผม แล้วก็จะมี แล้วก็หลักๆแล้วก็จะมีประมาณนี้ครับที่สำคัญเนาะใน ที่เราควรจะต้องรู้เนาะเกี่ยวกับคำศัพท์ทางการเงินนะครับผมแล้วก็ มี เรียกว่าอะไรนะการที่เราจะก้าวจากจุดที่เราอยู่เนี่ยไปสู่อีกจุดหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง รู้เลยก็คือเราจะต้องมีความรู้สึกเนาะความรู้สึกการพูดที่แบบ มีการ เรียกว่า พูดในเชิงบวก แล้วก็ รู้สึกกับมันว่าเราเป็นแล้วก็จะมีอีก3คำที่เป็นคำสำคัญเนาะ ก็คือเป็นทำแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวคำคำนี้เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงกันบ่อยๆเนาะในเรื่องของการตั้งเป้าหมาย อาจจะมาอยู่ใน step ถัดๆไปนะครับผมอันนี้เราก็จะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เราต้องรู้ก่อนเผื่อเราจะได้ไปหาคำศัพท์เพิ่มเติมเนาะเพื่อที่ว่า มันจะได้ทำให้เราเนี่ย พัฒนา skill ของเราเนาะแล้วก็เราควรใช้เวลา5ชั่วโมงในทุกๆสัปดาห์เพื่อที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับก็คืออย่างเช่น 1. อ่านข่าวธุรกิจในหนังสือพิมพ์รายวัน หรือ อาจจะเป็นพวกหนังสือพิมพ์ที่เป็น ข่าวจากทาง Wall Street นะครับ 2. ฟังหรือดูรายการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ อาจจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็น ในเชิงที่เป็นการสร้างธุรกิจเนาะหรือจะเป็น Shark Tank นะครับเพื่อให้เราได้ ลองดู ว่าหลักการคิดของนักธุรกิจการขอทุนหรือว่าอะไรแบบนี้เขาทำยังไงต่อมาก็คือฟัง เทปศึกษาเกี่ยวกับการเงินนะครับผมก็อาจจะมีการฟัง เช่นก็คือในอย่างเช่นในถ้าใช้ทุนที่น้อยที่สุดก็อย่างเช่นการฟังหนังสือเสียงผ่านทาง YouTube หรืออาจจะเป็นการ ซื้อ เทปเกี่ยวกับการซื้อคอร์สเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะครับผมมานั่งฟังตอนเราขับรถหรืออะไรประมาณนี้นะแล้วก็อ่านนิตยสารทางการเงินหรือว่าอ่านข่าวสารทางการเงินบ่อยๆนะครับผม ทำ4อย่างเนี้ยเรื่องพวกนี้มันก็จะช่วยให้เราอยู่ในโฟนะอยู่ในสิ่งที่เรากำลัง ตั้งมั่นเนาะแล้วก็กำลังที่จะไปให้ถึงนะครับผม แล้วก็จะมีข้อคิดนะครับผมมาจาก หนังสือ วิธีการใช้กฎแรงดึงดูดนะครับของคุณแจ็คแคนฟิลด์นะครับผม ก็เป็นบทหนึ่งนะจากหนังสือวิธีการใช้กฎแรงดึงดูดนะครับผมพอดีว่าผม ชอบบทนี้มากเลยนะครับก็เลยอยากจะมา พูดถึงให้ฟังนะครับในบทนี้นะครับ บทนี้จะพูดถึงเรื่องของความ อุดมล้นเหลือเนาะเป็นสภาวะธรรมชาติของชีวิตนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้เนี่ย สามารถลื่นไหลอย่างไม่ต้องพยายามในชีวิตคุณถ้าเกิดคุณเข้าใจและนำกฎแห่ง แรงดึงดูดเนี่ยไปใช้ เราอาศัยอยู่ในโลกที่ดูเหมือนจะให้ความสำคัญแต่ความขาดแคลนและความไม่เพียงพอ แต่ความจริงก็คือสถานที่แห่งนี้เป็นจักรวาลอันอุดมสมบูรณ์ มันไม่มีความขาดแคลน มันไม่มีคำว่าไม่เพียงพอ ยังมีอาหารเงิน ความยินดีความสุข ความเติมเต็มแห่งจิตวิญญาณและความรักมากเกินพอสำหรับทุกคน ถ้าคุณต้องการสร้างความอุดมสมบูรณ์แห่งความรักในชีวิตคุณ ก็จงรวมความสนใจไปที่ความรัก จงให้ความรักอย่างที่คุณต้องการดึงดูด จงกลายเป็นคนที่มอบความรักและมีน้ำใจกับผู้อื่นและตัวคุณเองโดยการสร้างแรงสั่นสะเทือนแห่งความรัก คุณจะดึงดูดความรักมากขึ้นเข้ามาในชีวิตโดยอัตโนมัติ จงมุ่งสนใจกับสิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการสร้างขึ้นมา ในชีวิตของคุณและอย่าลืมที่จะรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีแล้ว ความรู้สึกของคุณเป็นรูปแบบหนึ่งของความอุดมสมบูรณ์ในตัวของมันเอง และแรงสั่นสะเทือนแห่งความรู้สึกขอบคุณและความซาบซึ้งจะดึงดูดเข้ามามากขึ้นในสิ่งที่คุณจะรู้สึก ตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณต้องการสร้างความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินในชีวิตของคุณ ก็จงเริ่มจดจ่อไปที่ความมั่งคั่งแล้วก็การเงินที่กำลังไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ นึกภาพของเช็คหรือว่าเงินที่อยู่ในบัญชีธนาคารที่กำลัง มาหาคุณนะครับ ให้คิดถึงจำนวนเงินที่คุณต้องการดลบันดาลในปีนี้ และแปะมันไว้ในสถานที่ที่มองเห็นได้ง่ายๆ ทุกๆครั้งที่คุณเห็นมัน เชื่อว่ามันเป็นไปได้ บริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลที่คุณชอบ และรู้ว่าคุณสามารถหาเงินจำนวนนั้นได้ คุณต้องมีความเต็มใจ ที่จะให้ก่อนที่จะรับ จินตนาการว่าคุณจะรู้สึกอัศจรรย์ใจแค่ไหนเมื่อคุณมีอิสรภาพทางการเงิน นึกภาพหลายๆสิ่งที่คุณทำ หลายๆที่ที่คุณจะไป และนึกว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไป ได้อย่างไรนะครับผม ไม่ว่าเรากำลังรออะไร ความสงบแห่งจิตใจ ความปิติยินดี ความงดงาม ความตระหนักได้ที่ภายในถึงความอุดมสมบูรณ์ ง่ายๆมันจะมาหาเราอย่างแน่นอน แต่ก็ต่อเมื่อเราพร้อมที่จะรับมันด้วย หัวใจที่เปิดรับและรู้สึกขอบคุณเท่านั้น ซาร่าเบนแบทเน็ก หากคุณชอบคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเรา Manomoney ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะมีประมาณ เท่านี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ